Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2025 วันที่ 131 พลังที่ไม่มีที่สิ้นสุด กำลังอันเข้มแข็งที่ไร้ขีดจำกัด ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สดุดีบทที่ 59 ข้อ 9 ถึง 17 ผู้วินิจฉัยบทที่ 12 ข้อ 1 และบทที่ 13 ข้อ 25 ยอห์นบทที่ 6 ข้อ 60 และบทที่ 7 ข้อ 13 มีครั้งหนึ่งสมัยที่จอห์นวิมเบอร์ ผู้รับใช้ชาวอเมริกันมาเยือนคริสตจักรของเราครั้งแรก เราได้เห็นการเทของพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างมหัศจรรย์ และการรักษาโรคหลายครั้ง มีเหตุการณ์ในคืนหนึ่งที่ผมจดจำได้อย่างไม่มีวันลืมเลือน เมื่อเพื่อนสนิทคนหนึ่งของเรากำลังตั้งครรภ์ได้ 8 เดือน พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาเหนือเธอด้วยฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ เธอเริ่มหมุนตัวไปมาอย่างรวดเร็ว พร้อมอุทานซ้ำๆว่า ฉันรู้สึกแข็งแกร่งมาก ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา เธอได้กำเนิดบุตรชายซึ่งแสดงออกถึงความแข็งแกร่งทั้งด้านจิตวิญญาณ อารมณ์ และพละกำลังทางกายที่ไม่ธรรมดาตั้งแต่เด็ก เขาเติบโตเป็นนักรักบี้ที่โดดเด่น เป็นนักกีฬาที่ยอดเยี่ยม และปัจจุบันเป็นนายแบบที่ประสบความสำเร็จ พระวิญญาณบริสุทธิ์ประทานพละกำลังพิเศษให้แก่บางคน เช่นแซมสันที่เราอ่านในพระคัมภีร์วันนี้ แต่สำหรับเราทุกคน พระเจ้าทรงประทานพลังฝ่ายจิตวิญญาณให้แก่เราอยู่เสมอ อัครทูตเปาโลได้บรรยายถึงเรื่องนี้เอาไว้ใน เอเฟซัส 1:19-20 ว่า และรู้ว่าฤทธานุภาพของพระองค์ยิ่งใหญ่มากมายเพียงไรสำหรับเราที่เชื่อ เป็นฤทธิ์เดชเดียวกับการทำกิจอันทรงอานุภาพและทรงพลังของพระองค์ ซึ่งทรงทำในพระคริสต์เมื่อทรงทำให้พระคริสต์เป็นขึ้นจากตาย พระวิญญาณบริสุทธิ์คือผู้ที่ทำให้พระเยซูเป็นขึ้นจากความตาย และฤทธิ์อำนาจเดียวกันนี้อยู่ในตัวคุณ และจะทรงทำให้กายซึ่งต้องตายของพวกท่านเป็นขึ้นมาใหม่ โดยพระวิญญาณของพระองค์ซึ่งสถิตอยู่ในท่าน ผู้รับใช้อีกท่านชื่อยูจีนปีเตอร์สัน ขยายความเอาไว้ในทำนองเดียวกันว่า พระเจ้าทรงประทานพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุด กำลังอันเข้มแข็งที่ไร้ขีดจำกัด ในสดุดีบทที่ 59 ดาวิดซึ่งกำลังเผชิญปัญหาหนักได้ร้องทูลว่า ข้าแต่พระกำลังของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะเฝ้าดูพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นป้อมปราการของข้าพระองค์ และจบลงด้วยชัยชนะว่า แต่ข้าพระองค์จะร้องเพลงถึงพระกำลังของพระองค์ ข้าพระองค์จะโห่ร้องด้วยความยินดี เรื่องความรักมั่นคงของพระองค์ในเวลาเช้า เพราะพระองค์ทรงเป็นป้อมปราการของข้าพระองค์ เป็นที่ลี้ภัยในยามที่ข้าพระองค์ทุกข์ยาก แม้การติดตามพระเยซูเป็นเรื่องยาก แต่เป็นหนทางสู่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ อลิส คูเปอร์ นักร้องวงร็อกชื่อดังชาวอังกฤษ ยังเคยกล่าวว่า การดื่มเบียร์เป็นเรื่องง่าย ทำลายห้องพักในโรงแรมก็ง่าย แต่การเป็นคริสเตียนนั้นยาก นั่นคือการสวนกระแสโลกอย่างแท้จริง เมื่อพระเยซูสอนสิ่งที่ยาก ในยอห์น 6 เราพบว่าสาวกหลายคนพากันถอยหลังกลับและเลิกติดตามพระองค์ และซีโมนเปโตรกับทูลว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า พวกข้าพระองค์จะจากไปหาใครได้ พระองค์ทรงมีถ้อยคำแห่งชีวิตนิรันดร์ พระเยซูตรัสว่า พระวิญญาณเป็นผู้ให้ชีวิต และถ้อยคำที่เรากล่าวกับพวกท่านมาจากพระวิญญาณและเป็นชีวิต เมื่อพระองค์กล่าวถึงชีวิตนิรันดร์ พระองค์หมายถึงคุณภาพชีวิตที่เริ่มต้นขึ้น นับตั้งแต่วินาทีนี้ และจะดำเนินต่อไปเป็นนิจ เป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ที่มีเพียงพระเยซูเท่านั้น ที่ทรงสามารถประทานให้ได้ ในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิม เราเห็นแบบอย่างของแซมสัน ผู้ได้รับพละกำลังพิเศษจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ บิดามารดาของแซมสัน รอคอยบุตรเป็นเวลานาน จนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ แต่พระเจ้าทรงมีแผนการพิเศษ เหมือนที่พระองค์ทรงทำกับซาร่า ผู้ให้กำเนิดอิสอัคและเอลิซาเบธ ผู้ให้กำเนิดยอห์น ผู้ให้บัพติศมา แซมสันเป็นภาพจำลองของผู้ช่วยให้รอดที่จะเสด็จมาในภายภาคหน้า ทั้งเขาและยอห์นผู้ให้บัพติศมา มีหลายสิ่งที่คล้ายคลึงกัน เช่น มารดาของทั้งคู่ไม่น่าจะมีบุตรได้ ทูตสวรรค์ประกาศการเกิดของทั้งคู่ ทั้งคู่ถูกแยกไว้เพื่อพระเจ้าตั้งแต่เกิด ทั้งคู่ต้องห้ามดื่มเหล้าองุ่น และพระวิญญาณพระเจ้าทรงอยู่กับพวกเขาตั้งแต่เริ่มต้น พระธรรมผู้วินิจฉัย 13 ข้อ 24 ถึง 25 บันทึกว่า หญิงนั้นก็คลอดบุตรชาย และเรียกชื่อเขาว่าแซมสัน เด็กนั้นก็เติบโตขึ้น และพระยาเวห์ทรงอวยพรเขา และพระวิญญาณของพระยาเวห์ก็ทรงเริ่มเร้าใจเขา พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงประทานพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุด กำลังอันเข้มแข็งที่ไร้ขีดจำกัดให้แก่แซมสัน และพระองค์ก็ทรงสามารถกระทำเช่นนั้นผ่านชีวิตคุณและผมในวันนี้ได้เช่นกัน พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงประทานพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุดและไร้ขีดจำกัดแก่ผู้เชื่อ ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้เพื่อใคร่ครวญว่ามีด้านใดในชีวิตของคุณที่ต้องการพลังนี้มากที่สุด และคุณจะเปิดใจรับการทรงนำของพระวิญญาณในเรื่องนั้นอย่างไรบ้าง ให้เราอธิษฐานร่วมกัน พระเจ้าที่รัก เราขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเป็นกำลังของเรา ขอทรงโปรดเติมเราให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณของพระองค์ ขอทรงประทานพลังฝ่ายวิญญาณและฤทธิเดชในการต่อสู้กับความบาปและศัตรู และกำลังในการดำเนินชีวิตอันบริสุทธิ์ เพื่อเป็นเครื่องบูชาถวายแก่พระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากต้องการอ่านบทท้าอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง 3 ส่วน ได้แก่ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับเราในลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้จะช่วยท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ